สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำเมนูไส้กรอกผัดน้ำพริกเผากันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้ก็จะมีไส้กรอก หอมใหญ่ ต้นหอม พริกแดงจินดา กระเทียมสับ แล้วก็น้ำพริกเผาแค่นี้เองค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เราก็มาเริ่มหั่นไส้กรอกกันเลยนะคะ ไส้กรอกอันนี้แล้วแต่เลยนะคะว่าชอบหั่นเป็นแบบไหน ใครชอบเป็นแบบหั่นเฉียงๆก็ได้ หรือจะหั่นเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลย จะใช้เป็นไส้กรอกหนังกรอบ หรือว่าเป็นไส้กรอกไก่ ไส้กรอกหมูได้หมดนะคะ หอมใหญ่ค่ะ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ ใครจะหั่นเป็นเต๋าก็ได้ หรือว่าใครจะหั่นเป็นฉลับแบบนี้ก็ได้นะคะ วันนี้เราใช้2หัวนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างลูกเล็กหน่อย ส่วนไส้กรอกก็คือเกือบเกือบกิโลนะคะ คือจริงๆเราซื้อมาเป็นแพ็คที่มันกิโลนึงอะ แต่ว่าเราก็เอาออกไปทำไข่ดาวไส้กรอกทานไปแล้วนิดหน่อยนะคะ ก็อันนี้ก็น่าจะประมาณ8ขีดค่ะ ต้นหอม อันนี้เราก็ใช้แค่ต้นเดียวนะคะ เพราะว่าเราจะแค่โรยให้สวยงาม แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบใส่เยอะๆก็ไม่มีปัญหานะคะ ต่อด้วยพริกแดง อันนี้เราก็เอาไว้เพิ่มความสวยงามเท่านั้นเอง 3-4 เม็ดนะคะ อันนี้เราใช้เป็นพริกแดงจินดา แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเป็นพริกชี้ฟ้าแดงก็ใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแดงก็ได้ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ ผัดจนหอมนะคะ ไม่ต้องให้เกรียมมากค่ะ พอกระเทียมเริ่มหอมนะคะ ก็ให้เราใส่หอมใหญ่ลงไปได้เลยค่ะ ตัวหอมใหญ่นี่นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบเลย ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบให้หอมใหญ่เขากรอบๆหน่อยก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบให้หอมใหญ่นิ่มๆ ก็ใช้เวลานิดนึงค่ะ เวลาที่เราจะดูว่าหอมใหญ่สุกหรือยัง ก็ดูว่าเขาเปลี่ยนเป็นใสๆนะคะ ถ้าเกิดเขาเริ่มใสก็แสดงว่าเริ่มสุกก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะก็เริ่มใส่แล้วก็ให้เราใส่น้ำพริกเผาลงได้เลยค่ะ วันนี้เราก็ใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ พอดูว่าเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ เราก็จะใช้ซอสฝาเขียวนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ 1ช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เราจะใส่น้ำตาลทรายแค่เล็กน้อยพอนะคะ เพราะว่าใน น้ำพริกเผามันก็จะมีความหวานอยู่แล้ว อันนี้เราใส่เพิ่มรสชาตินิดนึงประมาณ1ช้อนชาค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็คือไม่ใส่น้ำตาลทรายเลยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้ให้เราชิมรสชาติได้เลยค่ะว่าดีหรือยัง ถ้าเกิดว่าขาดรสอะไรหรือว่าชอบเพิ่มรสอะไรก็สามารถใส่ได้นะคะ ชิมรสเสร็จเรียบร้อยก็ให้เราใส่ไส้กรอกลงได้เลยค่ะ คือไส้กรอกเนี่ยเขาจะสุกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลว่า ไส้กรอกมันจะสุกไหม อันนี้เราแค่ผัดให้เขาร้อนๆก็พอค่ะ เนี่ยค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆนะคะ แล้วก็อร่อยหอมน้ำพริกเผานะคะ พอดูว่าเข้ากันดีแล้วนะคะ ตามด้วยต้นหอมแล้วก็พริกแดงลงได้เลยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เนี่ยเพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไส้กรอกผัดน้ำพริกเผาค่ะ ปิดไฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูไส้กรอกผัดน้ำพริกเผาทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยว เพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ